ฉลองความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่เขย่าธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปแถวหน้าของเมืองไทย พรภิชญาโพธิ์ทองผู้ก่อตั้ง และธีรพันธ์ไชยวงษา กรรมการผู้จัดการ บริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรส สูตรลับเฉพาะอร่อยเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่ม ตำนานความอร่อย สูตรน้ำปรุงที่เป็นมรดกตกทอดต่อกันมามากกว่า สี่สิบ ปี จัดงานมนต์รักเลอรส ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี ทะยานสู่ร้อยล้านซอง อย่างยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวง เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี ก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปเลอรส และฉลองยอดขายทะยานสู่ หนึ่งร้อย ล้านซอง ในระยะเวลาเพียง หนึ่ง ปี พร้อมยกทัพตัวแทนจำหน่ายกว่า สองร้อย ชีวิต มาร่วมงานปาร์ตี้แทนคำขอบคุณที่ร่วมกันปั้นแบรนด์ให้ปังจนมียอดขายทะยานสู่การเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปในใจคนไทยทั้งประเทศ ในธีมมนต์รักเลอรสเนรมิตห้องวิภาวดีบอลลูม เอ โรงแรมเซ็นทราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว
ดีใจมากๆเลยครับที่ ทุกๆคนแขกผู้มีเกียรติทุกๆคนนะครับ แล้วก็ตัวแทนของเรานะครับ ได้มางานครบรอบหนึ่งปีในรถของเรานะครับ ซึ่ง ภูมิใจและดีใจมากๆ ที่ ทุกๆคนก้าวเดินไปพร้อมกับเรา เป็นแรงผลักดัน เป็นแรงขับเคลื่อน ที่พาให้เลอรส อ่า ผ่านหนึ่งปีในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ที่คอยตอบรับสินค้าของเราที่เราผลิตออกมาเพื่อ อ่า ตอบโจทย์ ตอบโจทย์คนไทยทุกคนนะครับ ที่เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะผม คือร้านของเราอ่ะ ก็ถูกถูกผลกระทบกับโควิดเหมือนกัน เราเลยหาอะไรที่ว่าเฮ้ย ถ้าคนอ่ะ มากินที่ร้านเราไม่ได้ เราจะทำยังไงเพื่อ ให้คนได้กินสินค้าของเราอาหารของเรานะครับเนาะ
คิดว่าก๋วยเตี๋ยว
เราก็เลยแบบ
ค่ะต่อเลย
เราก็เลยแบบ คิดหาวิธีเพื่อ ให้อ่าไหนๆคุณก็ออกมาที่ร้านเราไม่ได้แล้วเราก็ อ่ะ เอาไปกินที่บ้านเลยแล้วกันนะครับ เลยออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเรือเลอรสนี่ครับ รสชาติคือเราเน้นแบบไม่ต้องปรุง หวานเผ็ดเปรี้ยวกำลังดีครับผมครับจุดเด่นของที่ร้าน ตั้งแต่อ่าเปิดร้านอยู่แล้วครับ ครับผมเราเลย ดึงส่วนผสมต่างๆมาไว้ในถุงนะครับ
แน่นอนว่าถ้าในส่วนการตลาดก็มีการดึงคนดังมา
มากครับ
ค่ะ
อ่าพี่ชาคริตเอยอิงฟ้าเอยนะครับ เราการตลาดเต็มที่ครับผมครับ คือ ถ้าไม่มีตัวแทนจำหน่ายก็ไม่มีเราในวันนี้ครับผมครับ อ่าเร็วๆนี้ก็จะมีอ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำไทย นะครับเร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้ไม่เกินสองเดือนครับออกมาแน่นอนครับเตอร์คนแรกของเราคือจะเปิดตัว เร็วๆนี้คือพี่ชาคริตครับผมครับ ก็ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับ มาชิมก๋วยเตี๋ยวของเราดูว่ารสชาติเป็นยังไง ติชมกันได้นะครับคือเราพร้อมน้อมรับปรับปรุงและพัฒนาให้มันดีขึ้นครับผมครับ